ตัวผู้ตัวแม่ครับพ่อนี่ ตัวผู้พ่อขายจักหมื่นพ่อ ห้องมาเพื่อมีคนอยากได้ สี่หมื่นสี่หมื่นถ้วนนะพ่อเนาะ อ่าครับพี่น้องสี่หมื่นถ้วนนะครับเลยพี่น้องโอ้ยง่วงงามแพงครับนี่ ครับติดต่อของคุณพ่อศักดิ์บุญตานะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้ายทิดแหล่บ่าวอุบลคนเดิมมาแล้วครับมื้อนี้ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเมืองโคกหนองนา ไร่หนึ่งนะครับ อยู่บ้านโศกแสงตำบลโศกแสง วันนี้นะครับ ผมอยู่กับคุณพ่อศักดิ์บุญตานะครับพ่อดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อศักดิ์บุญตาครับเจ้าของแปลงโคกหนองนา ไร่หนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับ
เป็นที่ไร่
บ้านโศกแสงนะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านโศกแสง
แสงตำบลโศกแสงนะครับ
ครับของพ่อไร่หนึ่งได้งบมาจากของ พัฒนาชุมชนนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ไร่หนึ่งนะครับมีหอสะพานย่างขามนะพ่อเนาะ
ครับ มื้อวังลอยกระทงเพิ่นก็มา
มาลอยหนีบ่ครับพ่อ
ลอยนี่ล่ะครับครับ
ครับ มาลอยหนีเนาะ
ครับ
จะมีสระสระอยู่สองหน่วยนะครับพ่อเนาะ
ครับมีสระสองหน่วยนี่เป็น หน่วยน้อยว่าน้ำสิไหลวนไปครับ
อืม
มันเป็นน้ำไหลวนตัวนี้เป็นธนาคารน้ำสำหรับธนาคารน้ำมันก็สิไหลวนไปพุ่น
ครับ
เกี่ยวมาเกี่ยวไปนี่ครับ
วนเวียนอยู่นี่บ่ไปไสนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับไปพ่อครับไป โอ้พี่น้องครับสะพานพ่อได้เฮ็ดแบบงามแฮง คุณพ่อศักดิ์บุญตา บ้านโศกแสงนะครับเด้อตำบลโศกแสงอำเภอนาจะหลวยของเฮานะครับ ผู้ใดอยู่พื้นที่ใกล้ๆนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ
มีต้นต้นไอ้หมากต้นมะไฟ
หม้อไฟนะครับเนาะ
ครับ
โอ้กล้วยครับ
สวนเป็นเป็นค่าย
จะเป็นงานนะพ่อเนาะ
หน่วยบ่ทันสมบูรณ์ปานใด
ครับพี่น้อง ต้นแบบใหญ่ครับ ของคุณพ่อศักดิ์บุญตาครับพี่น้องครับเพิ่นได้รับงบ นะครับรับงบในนามของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ของ พัฒนาชุมชนนะครับเนาะสำนักงานพัฒนาอำเภอนาจวนนะครับเนาะของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับพื้นที่ไร่หนึ่งที่พ่อเพิ่นดำเนินการอยู่นี่นะครับกระทรวงมหาดไทยเฮา ได้รับงบมาตั้งแต่ปีปีหกสี่ หกสี่นะครับพ่อเราก็เริ่ม เริ่มขุดนะครับพ่อเนาะเริ่มขุดแล้วก็ ขุดปุ๊บนี่ปลูกปั๊บเลย
ครับ
ขุดยังบ่ทันแล้วแต่ว่าปลูกก่อนนะ <laughs> ปลูกปลูกปลูกไปตามรถขุดนะครับพ่อ ตอนนั้นพ่อ ขุดปุ๊บปลูกปั๊บเลยนะครับพื้นที่ไร่หนึ่ง มีมีสระนะครับมีสระมีหนองนะครับมีหนองอ้อมอ้อมสระนะพ่อเนาะ
ครับ คลองคลองเรียกคลอง
ครับ นะครับ
คลอง อ่า
อ้อมสระนะครับ
เป็นน้ำไหลวน
เป็นไหลวนบ่มีขาดนะครับมันเชื่อมต่อกับกับหนองทุกหนอง
ครับ
แม่นบ่ครับพ่อจะมีหนองอยู่จักหนองพ่อสาเฮา
มีอยู่สองหนองครับ
มีอยู่สองหนองนะครับมีฝั่งนี้กับฝั่งนั้นนะพ่อเนาะนะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคลอง
ครับ
คลองอ้อมสาเฮานะครับภายในขอบคลองเอ่อคู่คู่คลองเฮาก็มีปลูกปลูกตะไคร้
ตะไคร้ปลูก
หัวซิงไคร้
ไอ้ต้นมะพร้าว
ครับ
ต้นกล้วย
มีปลูกหยังเนี่ยพ่อนอกจากกล้วยนอกจากนี่
ไม้ต้นไม้ยืนต้นมีต้นแค่ไม้ประดู่ไม้ยูงไม้ยางครับ
ไม้ย่างมีหมดนะครับ
ไม้ตะเคียน
มีเถียงนะครับเนาะนี่เถียงนาหน่อย
ครับ
เฮ็ดงานไม่เมื่อยก็พอได้
ครับก่อน
พอได้พักผ่อนนะพ่อเนาะนี่เมื่อกี้พ่อเอาว่านห้ำให้ปลากำลังกำลังกินเหยื่อปลาหลายแห่งครับนี่นะครับในคูสระนะครับทางยานี่ก็สิมีพวกบักพริกนะพ่อเนาะ
พริกมะเขือ
ครับ
ผักอีตูผักสวนครัวแหละครับแต่ว่าครบวงจรนะบ่ได้
บ่ต้องไปซื้อตลาดนะพ่อเนาะ
ตลาด
นะครับอยากผัก
พี่น้องอยู่ในบ้านพู้นหมู่หนึ่งก็มาเก็บกินสิครับ
หมู่หนึ่งโศกแสงบ้านไกลเรือนเคียงนะพ่อเนาะก็มาขออยู่นี่
ครับ ตัวบักเขือบักตัวบักแตงครับมาขอกินอ้าว
นะครับ มาขอกับบ่ว่ากันนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับบ่ว่ากันนะคุณพ่อศักดิ์บุญตาเฮาใจดีเด้อนะครับ
บวบมันก็มีบวบบักตัวแห่บักหยังล่ะเพิ่นตัวผู้
ครับ ตัวผู้
มีเบิด
เป็นการแบ่งปันพี่น้องนะพ่อเนาะเฮาได้เฮาเฮาได้รับโอกาสนะครับได้รับโอกาสจากราชการเพิ่นนะครับให้มาเฮ็ดโคกหนองนาแล้วก็เฮ็ดมาได้ประสบผลสำเร็จในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่งแต่ว่ายังบ่ทันถึงที่สุดแค่ว่าในส่วนหนึ่งว่าเพิ่งเริ่มได้ปีเดียวนะพ่อเนาะว่าเริ่มได้ปีเดียวก็ส่ำนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะครับถือว่ามีความสุขนะพ่อเนาะในแปลงนี้ตอนนี้ปีหนึ่งที่พ่อดำเนินการมาพ่อได้ขายอิหยังเนี่ยครับ
ขายกล้วยครับกล้วยนี่ได้ขายก่อนหมู่เลยกล้วยนี่ออกไปแต่ละหาหาเกี้ยหกเกี้ยนี่ก็ประมาณพันกว่าบาท
พันกว่าบาทหาเครือหกเครือ
ครับ
นะครับ
กับปลาปลานี่ก็บ่ค่อยได้ขายไปได้ดอกมีแต่พี่น้องมา
ก็ก็ก็แบ่งกันไป
แบ่งกันไปครับ
ครับส่วนมากนี่คือจะเป็นกล้วยกล้วยขายดีแฮง
ครับ กล้วยกับไอ้ข่า
ครับข่า
ปีเอิ้นพริกปี
ครับขายอันนี้เป็นเป็นพริกพริกปีนะพ่อเนาะ
ครับครับ
พริกปี
พริกปีกำลังปลูกช่วงหว่างฝนตกตกฝนเรื่อยๆแต่ว่ามัน
ครับ
บ่ค่อยงาม
โอ้ทางสะอาดนะพ่อเนาะ
ครับ
แบบงามเป็นตามาหานั่งเล่นนะครับพี่น้องครับนี่
<laughs>
พ่อได้เฮ็ดแบบสวยเลยครับนี่
นี่ โคกตัวนี้เป็นโคกไอ้ข่า
พื้นที่เป็นโคกเป็นคานะครับเนาะ
โคกข่า
โคกโคกเฮาปลูกข่าปลูกผักนะครับเนาะ
ข่าไอ้ข่าเหลือง
ครับเป็นข่าเหลืองเรียนนำมาเมืองงานนำนักเรียนจากโรงเรียนใดพ่อ
จากโรงเรียนมาจากโรงเรียนไสเนาะ
จำได้บ่ครับ
คนมาแต่ทางเดียว
ครับมามามาหลายบ่ครับพ่อ
มาประมาณ สิบสิบสี่สิบห้า
โอ้เพิ่นมาเบิ่งงานนำนะครับ
งานดีอย่าง
มาเบิ่งงานมาเบิ่งว่าโคกหนองนาที่พ่อขุดไปนี่
ครับ ครับ
ไร่หนึ่งนี่สิเป็นรูปแบบใด
ครับ
นะครับเนาะโอ้ถือว่าเป็นเป็นผลสำเร็จนะครับในเบื้องต้นของคุณพ่อศักดิ์บุญตานะครับพี่น้องครับอันนี้ครับถือว่าถือว่าโอเค มีความสุขหลายบ่ครับพ่อ
มีความสุขครับตื่นมากเลย แนมเบิ่งต้นไม้ต้นไหลก็
ครับ
อยู่กับไร่กับนามีความสุขในใจนะครับ
ตื่นมาแนมเห็นสีเขียวเนาะพ่อเนาะ บ่มีความวุ่นวาย
มาก็ก็แก๊ก
ครับ
เห็นกับสวนเห็นต้นไม้ก็ มีความสุขนะ
มีความสุข
ยามดอกแก้วหลายๆบัดหมู่ก็มาขอดอกแก้ลูกหลานเต็มอยู่นี่
ครับ
แก่กันไป
ถือว่าเดินตามศาสตร์พระราชา
ครับโอ้
ตามรอยพ่อเนาะ พ่อครับ
มีความสุขครับ
มีความสุขเศรษฐกิจพอเพียง
เฮ็ดเฮ็ดดีครับ
โคกหนองนาไร่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ พ่อพ่อศักดิ์บุญตาเพิ่นว่า ถูกต้องแล้ว
ครับ
ที่เดินมาสายนี้
ครับ
ที่เดินตามรอยพ่อ รัชกาลที่เก้าเนาะพ่อเนาะ
งาน
มีความสุขมากมายนะครับ
ดีใจ ที่ทางงานงาน
นะครับพื้นที่ของพ่อไร่หนึ่งนี่นะครับอนาคต ได้ยินว่าพ่อสิเฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ เฮ็ดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนที่สนใจนะครับเนาะ ให้เข้ามาศึกษาดูงานให้เข้ามาเรียนแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับ ผู้ใดมีหยังมาปลูกหรือผู้ใดอยากได้เบี้ยหยังก็ก็มาแลกเปลี่ยนกัน
ได้ครับคือมันหนามา
ครับ
ได้
ครับ
ได้แนวมันหลายอยู่ได้พันไม้
ครับ สามารถแลกเปลี่ยนได้เอาไปปลูกต่อยอดได้นะพ่อเนาะ
แดง
ครับ
ว่าหยังเอาไว้ขายอยู่
โอ้พื้นที่ครับ
พี่น้องได้ก็มาเอา
พื้นที่ไร่หนึ่งของพ่อเรางามแรงครับงามแรงมีคนมาเบิ่งงานก็ถือว่าดีใจนะครับ
ครับ
ประสบผลสำเร็จนะพ่อเนาะ
ครับ
มีคนมาเบิ่งงานนะครับ นะครับของคุณพ่อศักดิ์บุญตานะครับหมู่เก้าบ้านโศกแสงตำบลโศกแสงอำเภอนาจิตรนะครับเด้อนะครับถ้าผู้ใดมาบ่ถูกนะครับหรือว่าอยากให้ทางทางเจ้าหน้าที่พามานะครับเขาไปติดต่อได้อยู่
ครับมามามาก็
พัฒนาชุมชนอำเภอนาจิตรนะพ่อเนาะ
ครับ
เขาไปหาเพิ่นว่าแปลงของคุณพ่อศักดิ์บุญตานี่นะครับอยู่วางใดนะครับเดี๋ยวผมก็จะพามาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ทางใต้นะครับแล้วก็จะให้โทรมาหาพ่อเราโดยตรงก็ได้นะครับเนาะโอกาสนี้ขอบพระคุณพ่อหลายๆครับผมสวัสดีครับ